เล็กๆไซส์เล็กจังเลยตรงนี้ เดี๋ยวนี้มืดไวนะคะ4 โมงเนี่ยทำท่าจะมืดละ โคลงเคลง ทำอย่างนี้ ยึดเอานี่ดู ไปจ้ะ งามหลาย เก็บแบบนี้ไปก่อนนะคะขออนุญาตนะคะทุกคน ที่เจ๊เก็บไปเจ๊ทำความสะอาดเสร็จแล้วทุกคน นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไลฟ์สดคุยกันอีกจ้าโอ้โหดูขาน่ะ นี่ เจ๊ไม่ได้ทิ้งเรี่ยราดเด้อทุกคนจ้าเข้าใจกันหน่อยเนาะ หรือว่าเอาไปตากจะได้เอาไป ฝากเพื่อนๆที่เมืองไทยได้เนาะนี่ เจ๊เอาไปตากนะเจ๊จะไม่อบนะคะเจ๊ว่ามันเปลือง โอ้สวย นี่ต้องค่อยๆเก็บก่อน เก็บยากต้องดึงแบบนี้ เราเน้นขา ต้องดึงสวยๆหักไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันหลุด ขาหลุด นี่ ถ้าดึงนะมันขาด เอ๊ะดู ใหญ่มากสมบูรณ์จริง สวยบอ อันตรงนี้ไม่ค่อยสวยแล้วค่ะทุกคน จับขาก็รู้ค่ะมันเละ อ่ะ ไปดูแถวนี้ พอได้อยู่จ้ะ เปียกช่ำเลยนะจ๊ะ อุ้ย รอบสุดท้ายเก็บไม่ค่อยงามเลยค่ะทุกคน ติดหญ้าติดรากแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเด็ดเอาจ้ะ ยังอีก ยังไม่จบคลิปอีกทุกคน ยังจะเก็บต่ออยู่ <laughs> โอ้ เดินมาก็เจอแบบ ดอกกำลังสวยเนาะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ สวัสดีค่ะมาอีกแล้ว ไม่รำรีรำไรเลยจ้ะ เก็บเลย สวยมากค่ะ อันไหนเล็กไม่เอานะคะเลือกเอา ป่านี้ เอาไปทำที่บ้านหนึ่งแล้วทุกคนมืดอีกแล้ว วันนี้ฝรั่งมาด้วยนะจ๊ะ ฝรั่งอยู่ไหนฝรั่ง เนี่ยทุกคน เจเริ่มเก็บมาแล้วแหละ นี่ <laughs> เก็บมาอีกแล้ว อู้ดูอันนี้ ปัด เยอะจริง อุ้ยไปค่ะ อุ้ยพรุ่งนี้ เขาน่าจะล่าสัตว์กันเยอะค่ะทุกคน เห็นนายพรานมา รวมตัวกันเต็มเลย เขาน่าจะประชุมกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ เราก็มาเก็บวันนี้ก่อน อึบนี่ เก็บหลังเลิกงาน หมายถึง ฝรั่งเลิกงานนะคะนี่ โอ้โหทุกคนดู ไปค่ะไปค่ะ สวยมาก โอ้โหทุกคนแบบ ขาใหญ่มาก ไม่สวยไม่สวยไม่เอา วันนี้เลือกได้อีกแล้วทุกคน พาดขา งามหลาย เมื่อกี้เจ๊เอาขาเห็ด มาเทแล้วค่ะ มาเทใกล้ๆทางเนาะ นี่ทุกคนฝรั่ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> มีฝรั่งมาเป็นเพื่อนทุกคนวันนี้ ฝรั่งเขาอยากจะมาแบบ มาเดินด้วย นะคะ โห มันแก่มาแล้วค่ะ โอ้โหทุกคนเละ มันเละนี่ต้องแบบนี้ เสียดายเนาะ โอ้โห เต็มเลยทุกคน อุ้ยโดดเลย เก็บนอกเฟรมหน่อย โอ้ย เร่งมือเอา สวยทุกคนดูสวยมาก ดูค่ะ อันนี้มันเน่านะคะนี่ที่เจ๊ข้ามไปอ่ะ สวยจริง มีแต่ขายาวๆทุกคน นี่แบบเนี้ยดี วันนี้เจ๊เจียวไข่ไปแล้วนะ แต่ว่าลืมถ่ายให้ทุกคนดู <laughs> เจียวไข่ไปแล้ว โอ้นี่งาม เอ้า โอ้ capture จ้า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ภาพมันไม่ยอมนิ่งเลยอะ นิ่งบอนิ่งบอ ว้าว โอ้สิตา สวยมากเลย ทุกคนโอ้โห ขาน่ะ งามลายมาทุกคนมาเก็บด้วยกันดู โอ้ยมีเพื่อนๆบอกว่าเก็บเผื่อด้วยเก็บเผื่อด้วย <laughs> มันอยู่คนเดียว โอ้ย ก็ทำงานกันนะคะทุกคนไปเราไปกองนู้นกัน โอ้ตรงนี้ สวยมากโอ้แต่เละ เละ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  นี่ค่ะ ตรงนี้เก็บไม่ได้หมดนะคะทุกคนมันมีแบบ ไม่สวยด้วย อันนี้เป็นป่าที่ เจ๊บอกทุกคนว่ามันเคยออกเยอะมากเลยตรงนี้เนาะ แต่อันนี้เพิ่งปากทาง เจ๊เก็บจากปากทางแล้วก็ไปวนออกอีกที่อีกทางหนึ่งนะคะ เริ่มเก็บตั้งแต่ปากทางเลยเพราะว่าเราจะออกจากป่าอีกทางหนึ่งก็เลย ต้องเริ่มเก็บไปเลยเนาะ นี่ ทุกคนดูเล็กๆอย่างเงี้ยต้องเก็บระวังมากเลย โหมันเละอะ ไปจ้ะ อ๋อ ถามฝรั่งฝรั่งเขา กำลังกังวลเรื่องรถ เหมือนโค้ดรถมันผิด พลาดทางเทคนิค ขึ้นประปรายมากแต่ก็สวยสวย อันนี้ไม่สวยนะคะเละ มันมากเลย นี่ ปาด เด็ดขาไว้หน่อย <laughs> ชอบเด็ดขานะเจ๊น่ะ จะมันสะดวกดี โอ้ดอกเป้งเลยทุกคน นี่เขาเรียกแม่เป้งแม่เป้งเนี่ย แบบเนี้ย นี่ <laughs> อันนี้ลูก นี่ ดูแห้งเหี่ยวเชียว โอ้โหเห็ดเหลืองแข็งแรงมาก โอ้ยังมีอีกนะ เห็ดเหลืองก็ได้ ไปด้วยกันจ้ะ โอ้สวยจ้ะ โอ้โหสวยมาก ต้นบลูเบอรี่ทุกคน ไม่มีใบแล้ว ใบหมดเกลี้ยงเลยจ้ะ นี่ค่ะดู แถวนี้มันเคยออกเยอะมากนะคะทุกคน ดู อย่างสวยอะ ต้นงามมาก เอาเชื้อทิ้งไว้นี่จ้ะ นี่มันอยู่ตรงโคนภูเขานะคะ เชิงเขาเขาเรียกเชิงเขาไหม เนี่ยทุกคน เวลาก็เหลือเวลาก็น้อยน้อย มันมืดไวไงที่ว่าน้อยอะ่ะ แล้วก็ สว่างตอนประมาณ9 โมงอ่ะทุกคน มันก็จะไม่ค่อยมีเวลาเดินป่าเยอะแล้วนะคะ เนี่ย สวยมากเลย สวยเนาะ älskling ฝรั่งบอกว่าเขาไม่เห็นเห็ดนะคะทุกคน <laughs> เขามองไม่เห็นเห็ดแล้วเขาบอก เลยแบบบอกไม่ถูกว่าสวยไม่สวย มองไม่เห็นเห็ด ไปค่ะ ไปดูต่อ โอ้โห ขาน่ะ สวยมากเลย ห่างแต่ว่าสวย เนี่ยทุกคน งามหลาย ดูค่ะ เต็มเลยแต่ว่า เข้ายังไงนี่ มันเข้ายากจังเลย อึบอึบ สวยนี่แบบเนี้ยสวยจริง มาตรฐานของต้นเห็ดนะจ๊ะ เนี่ยเก็บ ตะกร้าประมาณนี้ทุกคนมันเต็มไหว <laughs> เต็มไหว นี่ค่ะ เราเน้นเต็มตะกร้านะคะทุกคน <laughs> อู้ทุกคนว่าเราต้องเดินอ้อมค่ะ ไปทางนู้นจ้ะ อ๋อ โอเค <laughs> ถามฝรั่งว่าพรุ่งนี้เขาจะทำอะไรเขาบอก เขาก็จะแค่รีแลกซ์ทุกคน เป็นวันหยุดของเขาเขาก็อยากหยุด เนาะ อันนี้แห้งทุกคนให้ดู แห้งมาก นี่ โอ้โหทุกคนสวยมาก มันเริ่มจะแก่แล้ว แต่มันก็ยังสวยอยู่ นี่ค่ะ อึ๊บนี่ให้ดู ดูสดมาก สดมากเจ้าค่ะ นี่ขนาด ดอกเล็ก นี่มันเห็ดพันธุ์ไหนคะทุกคนสวยมากเลย อ๋ออันนี้เขาเริ่มแบบแก่แล้วเนาะ โอ้ย ขึ้นห่างๆกันแต่ ดอกสวยมาก ที่เจ๊ผ่านไปคือ เขาดอกเขามัน เป็นรูนะคะก็เลยไม่เอา นี่มาเอาแบบนี้ โอ้ยทุกคนสวยมากเลยอะ นับถือเลย ให้ดูงามมากดูสี ดูสีว่ะ สวยจริง เอาเชื้ออยู่ให้นี่ เดี๋ยวเดินไม่ถึงอีก <laughs> เอาเชื้อไป ทิ้งไว้แต่ หน้าป่านู่นน่ะ <laughs> เอาไว้นี่บ้าง นี่ป่ามันก็ไม่ได้ลึกนะคะทุกคน จะไม่ได้เข้าป่าลึก เดินไม่ค่อยได้ไกล จะไม่ได้ปวดหลังนะคะแต่ว่า เจ๊ละปวดเท้าแต่มันก็เดินค่อยๆเดินกระเพกกระเพกเอา ยิบย่อยยิบย่อยแล้วก็ไม่ได้เดินรีบนะคะ ก็ เดิน ทางแบบ safe safe ที่สุดอะค่ะโอ้โหทุกคน ดูค่ะเป็นชั้นเลย สวยมากจ้ะ เก็บตรงนี้ก่อน โอ้โหฟิน ขออนุญาตเก็บแบบนี้เนาะ มันจะ ไม่สะอาดเท่าไหร่ เราต้องทำเวลาจ้ะ โอ้โห ดูขานี้ ปาดดอกนี้ <laughs> ดีแท้ดีงาม นี่ค่ะขาวๆราแบบนี้ไม่เอา เนี่ยข้ามเอานี่ ปาด มีแต่งามๆอู้อันนี้ไม่สวย วางไว้ก่อน ไปจ้ะไปต่อจ้ะ สวย เนี่ย โอ้โห สวย เก็บข้างๆมาด้วยค่ะ โอ้ทุกคนดู มาเจอ ในป่า <laughs> ป่าบลูเบอรี่ค่ะ มันก็ชอบออกเหมือนกันนะ เจ๊ลืมอะว่ามันเป็นป่าไหนแต่ป่าไหนไม่รู้ลืมค่ะ นี่กำลังสวยเลยจ้า มันจะมีอีกป่าหนึ่งนะคะที่นายพรานเขาเข้าอ่ะ ป่านั้นอ่ะเห็ดสวยค่ะ มีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ เห็ดป่านั้น แต่ป่านั้นเดี๋ยว เราดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวรอดูฝรั่งก่อนแล้วก็ รอดูว่านายพรานเขาจะออกกันตอนไหน อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็จะเข้าไปสำรวจกันค่ะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรทุกคน เพราะว่า ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะ ป่านั้นเห็ดเยอะจริง ถ้ามันออกอะนะ <laughs> ทำไมป่าเนี้ยมันเคยออกแต่ว่า นี่แบบนี้ไม่เอานะคะ <laughs> คัดเอาบ้างค่ะ แบบมันขึ้นราบนดอกแล้วอะค่ะทุกคน เราก็ ไม่ได้เอาซะทุกดอกเนาะ ถ้ามันสวยอะทุกคนจะเอาทุกดอกแหละ แต่บางทีในกล้องมันอาจจะมองไม่เห็น อะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมเราถึงเก็บข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดสวยนะคะแต่ว่ามัน กระจายกันอยู่เนาะ นี่ทุกคนดู เนี่ยแข็งแรงมากแบบนี้ค่ะ แบบนี้สวยจริง ยอมรับว่าสวยมากๆแบบนี้เขากำลังโตเต็มที่นะคะ นี่ ป่านี้สวยจริง อันนี้ได้2 ดอก อึ๊บ3 ดอก ดอกนี้ไม่เอานะคะไม่งาม อึ๊บหูดู ขาน่ะสวยงามมาก ก็จะโยกนะคะ กล้องโยกหน่อยนะคะทุกคน <laughs> ขออภัยนะคะ สวยจริงๆ นี่ค่ะ ถ้าเจอแบบนี้เก็บหมดค่ะ ถ้าเห็นน่ะ เก็บหมดเลย แบบนี้ค่ะ ไปคัดต่อที่บ้าน <laughs> กินเองต้องคัดนะคะทุกคน คัดคัดคัดจ้ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะจ๊ะ หุยหอบเลยอะ มีอีกไหมคะ อยากได้ดอกเหมือนเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห สวยมากทุกคน เหมือนแบบ <laughs> เห็ดกอดำชนิดที่ แบบใหญ่มากทุกคน กอมันอะ ดูอะดูกอ ใหญ่มากค่ะ โหดูดอกแต่ละดอกอะ พาด โห ฝรั่งบอกโอ้โหนะ อันนี้เราจะพยายามหัก พยายามจะไม่ถอนเขาอะทุกคน เพราะมันเยอะมาก ทุกคนดู สัตว์ป่ามากิน <laughs> แต่เขาก็เหลือให้เราอยู่ สัตว์ป่ากินเยอะเลยจ้ะ ชึบฮึบฮึบฮึบ ป๊าดดูขา ดูขาเขานี่ ปะทุ นี่เราใกล้จะ ถึงทางออกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่า เจอเห็ด เห็ดตรงนี้ปีที่แล้วไม่ออกนะคะทุกคน มาออกปีนี้ไหม นี่ ป๊าดดูขา โอ้ เยอะมาก ปะโท เนี่ยค่ะทุกคน เต็มตะกร้าแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการถ่ายตะกร้านะคะ แล้วก็ <laughs> เราจะเริ่มตะกร้าที่สองเด้อพี่น้องค่ะ นี่คือ ที่สัตว์ป่าเขาเหลือไว้ให้เจ๊ก็เก็บไปหน่อย เพราะว่ามันยังสวยอยู่ ขามันอะ ให้ดู นี่ค่ะทุกคน ไปค่ะ นี่ <laughs> เยอะมากทุกคน นี่ ตะกร้านี่เต็มแล้วจ้า เต็มแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวถ่ายตะกร้าออกแล้วก็เริ่มต้นตะกร้าใหม่เนาะในคลิปต่อไปแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บโอ้โหสวยมาก โอ้โหสดไปค่ะ ไปดูเดี๋ยวเราจะไปเริ่ม เห็ดกลุ่มใหม่จ้ะ นี่ค่ะยังแบบ สดๆเลยจ้า นี่ค่ะ เก็บอีกหน่อยนะคะทุกคนแล้วเราก็มาจบคลิปกัน ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มันสว่างหน่อยเมื่อกี้มันมืด อยู่ใต้โคนเขาอะค่ะ นี่ค่ะทุกคนดู เหลือใจบ่ สวยมาก งามหลายจ้ะ นี่ จะได้ยินเสียง หมาของนายพรานเขาเห่านู้นอยู่ไกลมากเลยนะคะ โอ้ยทุกคนดู ยิ่งเปิดยิ่งเจอค่ะ เดี๋ยว นะคะทุกคน เนาะ สวยมากจ้ะ อึบ สวยเกินเหตุ เจ๊นึกว่าเขา จะแบบ แก่มากแล้วนะ แต่นี่แบบแก่กำลังได้ที่เลย โอ้ยเนาะคักหลาย มันหลายจ้ะ โอ้โห นี่เขาอยู่ใน ใต้หญ้า โอ้ย เปราะมากเลย เปราะมากทุกคน หลายคน อาจจะคิดว่าทำไมเจ๊ไม่เอา ตะกร้ามาเยอะๆนะเจ๊มีถุงอยู่ค่ะทุกคน ถ้าเอาตะกร้าใหญ่มามันจะหิ้ว แขนข้างเดียวมันจะหนักมากเลยค่ะ ต้องมาแบ่ง เราต้องคิดถึงว่าเราต้องใช้แขนอีกนาน ใช้หลังอีกนานค่ะ เนาะ ขนาดเจ๊อายุเท่านี้ เท้าเจ๊ยังแบบ พังแล้วอะค่ะ ทุกคนขออนุญาตเก็บแบบนี้ นี่ค่ะทุกคน สวยมากทุกคน โอ้ย งาม สวยมากค่ะทุกคน ไปค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เจ้ด้วยนะคะ โอ้สวยมากทุกคนดูขา ไปค่ะ เจอกันคลิป ต่อไปจ้าสวัสดีค่ะ